1 2 3 4 5โอเคครับเริ่มไปทางขวา1 2 3 4 5นอนสบายๆครับ แล้วคราวนี้เราเช็คกำลังแขนเขาก่อนนะครับยกแขนขึ้นมาเลยครับ กำมือแน่นๆเลยครับแล้วคราวนี้ก็ต้านนะครับเก่งไว้นะครับ โอเค ข้างซ้ายจะไม่ค่อยมีแรงนะครับ เราจะมายืนตรงมุมซ้ายก่อนนะครับ มุมซ้ายครับ มุมนะครับ มือซ้ายนะครับอยู่ที่ท้ายทอย มือขวานะครับอยู่ที่คางท่อนแขนอยู่บริเวณใบหน้าของเพื่อนนะครับพร้อมกับพลิกใบหน้าเพื่อนออกไปนะครับ นะครับผม ขยับนะครับยก ยืดนะครับใช้มุมของเอวในการขยับนะครับออกแรงพอตึงแล้วออกแรงกระตุกเล็กน้อยโอเคครับ ได้นะครับได้นะครับ เป็นยังไงครับได้เนาะ เอาเปลี่ยนฝั่งนะครับ ยืนมุมเตียงมุมขวามือเรานะครับ คราวนี้นะครับมือขวาอยู่ที่ท้ายทอยมือซ้ายอยู่ที่คางท่อนแขนรับบริเวณใบหน้า พลิกใบหน้าออกนะครับยืดออก ครับ ได้ไหมครับโอเคโอเค นิดนึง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  เอาดูแค่ตรงนี้เลย ครับ เอากลับมากลับมาครับผม แต่ทำสำเร็จยืน ได้อยู่ได้อยู่นะครับหลายคนทำได้ดีเลย โอเค เช็คกำลังแขนครับเราเช็คกำลังแขนของเพื่อนดู ออกแรงต้านครับปึ๊บอ้าว ปึ๊บ เข้ากันแล้วตอนแรก ได้ไหมครับ เรียบร้อยครับต่อมานะครับจะเป็นการ จัดแนวกระดูกช่วงอกนะครับในลักษณะของการกอดกลิ้ง ฉะนั้นเรามายืน ด้านขวามือของเรานะครับยืน ขวามือคนไข้เนาะ ครับ เริ่มต้นนะครับยกแขนของเพื่อนเรานะครับคนนอนตั้งขึ้นนะครับ
ให้คนไข้จับเองครับ
โอเค เทคนิคนะครับแขนไกลตัวจะอยู่ข้างล่างเฉียงลงมานะครับแขนข้างบน ปึ๊บมันจะกอดพอดี มันจะไม่ขัด มันจะไม่ขัดกันครับแขน ได้ไหมได้ไหม เสร็จแล้วนะครับ ให้เอามือซ้ายนะครับประคองหัวไหล่ของเพื่อนนะครับ โยกขึ้นมานะครับมือขวาคลำหาแนวกระดูกสันหลัง ทำให้เจอครับ เมื่อเจอแล้วกำหลวมๆแนวกระดูกสันหลังนะครับ เริ่มจากบนลงล่างนะครับระวางก่อน ได้นะครับ เราลูดลงมานะครับใช้ลำตัวของเรากดไปที่ ท่อนแขนแขนครับมือเราครับที่มือเราลูดมาเลยครับลูดไปเลยลูดไปเลยแล้วรับมือเราเพื่อการเซตหน้าอกเห็นไหมลูดไปเลย นั่นแหละ ทำได้ดีมากคราวนี้มาทำเสร็จเหมือนเดิมครับลูดมือลงมามือขวาครับลูดลงมาสักข้อ นั่นแหละครับถูกต้อง นอนหงายนั่นแหละครับผม ขึ้นมา ได้นะครับ ได้ไหมครับได้ไหมครับ รูดมาเลยครับ ใช้ลำตัวรับที่มือเรา กระดูกเมื่อเรายกข้อศอกมานะครับ โอเค โอเคท่าที่ผ่านนะครับถ้าคนนี้ใครยังไม่ผ่านบอกได้เลยนะครับ โอเค โอเคนะครับเราผมจะเปลี่ยนท่านะครับผม ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นยังมีทวนอยู่ยังมีทวนยังมีทวน คราวนี้นะครับเราจะเป็นการปรับแนวกระดูกช่วงเอวนะครับให้เลื่อนตัวลงมาครับเช็คกำลังขาของเพื่อนก่อนนะครับเริ่มจากทีละข้างนะครับเอาข้างขวาขึ้นมานะครับออกแรงกดเลย โอเคข้างซ้ายครับ เรียบร้อยนะครับ ให้คนนอนนะครับตอนตะแคงหันหน้าเข้าหาเรา นะครับผม พับขาคนนอนนะครับเป็นลักษณะของเลข4นะครับ จับแขนของเพื่อนนะครับเป็นลักษณะของการกอด จับไปหน้าของเพื่อนนะครับ โอเค มันมีสองลักษณะนะครับคือการใช้ท่อนแขนกับลักษณะมือ เราใช้ มือหรือท่อนแขนฝั่งซ้ายนะครับวางที่แนวหัวไหล่เพื่อนนะครับผมใช้ท่อนแขนนะครับส่วนมือขวา ผมใช้ท่อนแขนอยู่บริเวณช่วงเอวนะครับ ได้นะครับได้เนาะโอเคพอยืดนะครับยืดยืดออกแรงกระตุก โอเคครับ กลับมาตอนไหน อ๋ออันนี้ลงมาหน่อยครับลงได้อีก ถูกครับถูกแต่คนตัวใหญ่ขาจะพับยากหน่อยเนาะถ้าตัว นะครับนี่ปึ๊บขึ้นมานะครับไปนี่ปึ๊บนั่นแหละครับออกแรงกระตุกปึ๊บนั่นแหละได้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 ดีครับผม ได้ได้ได้โอเคครับ ได้ไหมครับ เอาเดี๋ยวเอาประมาณนี้ท่อนแขนมันจะรับพอดีถ้าจะสอกไปอีกก็ไม่ไปนะครับเอาท่อนแขนลงมายืดมาให้สุดท่อนแขนจะยืดขึ้นนะครับจะได้มาตอนยืดออกแรงกลางอกปึ๊บเลย เรียบร้อยนะครับ ใครเสร็จแล้วเปลี่ยนฝั่งได้เลยนะครับ เปลี่ยนฝั่งครับเปลี่ยนฝั่ง เดี๋ยวนอนตะแคงหันหน้าทางให้คนนอนนอนตะแคง จับขาเป็นลักษณะของเลข4ขาล่าง ขาบนพับเป็นเลข4นะครับ เรียบร้อยนะครับผม ครับจัดขาเลข4ก่อน ได้แล้วครับ คราวนี้ใช้ท่อนแขนนะครับที่แขนซ้ายอยู่ที่บริเวณ สะโพกนะครับแขนขวาอยู่ที่หัวไหล่นะครับยืดนะครับออกแรงกระตุก โอเค กลับมานอนหงาย นี่นะ จะเจ็บแล้ว ลุกขึ้น ลุกขึ้นหาตัวเลยใช้ตัวครับใช้ตัวเองปึ๊บนั่นแหละครับตบแล้วปึ๊บปึ๊บ อย่าขึ้นมานะเขาเจ็บแล้ว เรา โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับเช็คกำลังขาของเพื่อนดูนะครับ ได้ไหมครับฝั่งนี้ได้ไหม เบาๆหน่อยครับถ้าเข่าประมาณนี้นะครับ แล้วประมาณนี้ ครับ ก็ ใช่ครับใช่ครับโอเคครับ เช็คกำลังขาครับเช็คกำลังขาเสร็จได้ ครับทีละ อันนี้ ปึ๊บ ของพระอาจารย์จะง่ายหน่อยนะครับ ครับ อ้าวตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือสองครั้ง ตบมือสามครั้ง ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ